สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ร้าน After The Rain นะฮะ อยู่ที่พุทธมณฑลสาย 5 หรือสาย 6 นั่นแหละประมาณเนี้ยใกล้ๆกัน กินเลยอ้าม อร่อยไหมคะลูก ก็ After The Rain เนี่ยก็จะเป็นร้านที่อยู่ในสวนเองนะ เข้าใจว่าเมื่อก่อนน่าจะเป็นสวนเลยแหละ เพราะว่าดูจากพวกตลิ่งน้ำตลิ่งอะไรพวกเนี้ยมันน่าจะมีมานานพอสมควรแล้ว <laughs> ในสวนเนี่ยมันก็จะเป็นต้นปาล์มนะ ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นต้นปาล์มนะ ไม่แน่ใจว่าต้นอะไร ฮะ ต้นหมากเหรอ อ๋อ ต้นหมาก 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 อันนี้ confirm มาจากคุณหมวยเลย มีต้นหมากนะเยอะมาก แล้วก็จะมีพวกต้นกล้วย กล้วยเล็บมือนางปะไม่แน่ใจว่ากล้วยหอมหรือกล้วยเล็บมือนางนะ เดี๋ยวจะถามเขาอีกทีนึง แล้วก็จะมีพวกส้มโอ แล้วก็มีผลไม้อื่นๆอีกเล็กๆน้อยๆนะ ก็คือปลูกเหมือนกับในสวนนะ เหมือนเขาลองปลูกดูหรือเปล่าไม่รู้ นะ ส่วนที่นั่งก็ตามที่ผมถ่ายให้ดูเลยกันนะ ก็จะมีที่นั่งเป็นแบบที่นั่งญี่ปุ่นนั่งพื้น ที่นั่งแบบห้อยขา ที่นั่งที่เป็นแบบโต๊ะธรรมดาให้คนนั่งเนี่ย มีอยู่ 3-4 จุดเนี่ยแหละ แล้วก็จะมีร้านขายของของร้าน After The Rain ด้วยนะ ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าของฝากอะไรพวกนี้ และส่วนตรงร้านด้านในเนี่ย เป็นร้านห้องแอร์เนี่ย ตรงนี้ต้องบอกนิดนึงว่าช่วงนี้เขาปิดชั่วคราวนะ เพราะว่ามันก็นั่นแหละมีโรคติดต่อ แต่ว่าถ้าเกิดช่วงไหนไม่มีโรคติดต่อเนี่ย เราสามารถเข้ามานั่งข้างในร้านได้เลยนะครับ ในร้านเนี่ยก็จะมีที่นั่งเล็กๆน่ารักอยู่ แล้วก็ มีพวกตู้เค้ก แล้วก็น้ำผลไม้อะไรพวกนี้ เคาน์เตอร์เครื่องดื่มนะครับ ก็สำหรับเมนูที่ผมสั่งมาวันนี้นะครับ ก็จะเป็นออมเล็ตแพนเค้กวานิลา แล้วก็ช็อกโกแลตปั่นนะครับ อร่อยไหมครับ นั่นลูกไปนู่นแล้ว ก็อย่างที่บอกนะฮะ เวลาเรามาถ่ายคลิปเป็นครอบครัวเนี่ย มันค่อนข้างจะยากมากที่จะให้ลูกเนี่ยอยู่กับที่ได้นะ ตอนนี้หมวยก็เลยต้องรับหน้าที่เลี้ยงลูกไปก่อนชั่วคราวนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปสลับกับหมวยอีกทีนึง ที่นี่ก็จะมีอาหารปลาให้ปลาด้วยนะฮะ ปลาก็จะเป็นตัวใหญ่ๆเลยนะ ที่เห็นตอนนี้คือปลานิลกับปลาแรดนะ อาจจะมีปลาชนิดอื่นอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวลองไปให้ดูก่อน อาจจะเห็นอะไรเพิ่ม แล้วก็มีเรือนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเรือมีค่าบริการหรือเปล่านะ แต่ว่ามีป้ายบอกอยู่ว่าถ้าเกิดว่าเราพายเรือไม่เป็นเนี่ย เราสามารถแจ้งเขาเพื่อให้เขาเนี่ยมาช่วยพายเรือได้ด้วยนะ ก็เป็นคาเฟ่เล็กๆนะ มีที่นั่งอยู่ประมาณ 20 ที่นะครับ ก็ค่อนข้างจะสบายอยู่ แล้วเนี่ยผมมาหน้าหนาวพอดีเนี่ย อากาศมันเย็นอะตอนนี้ประมาณ 20 องศา เย็นกว่าแอร์ในบ้านอีกอะคืออากาศดีมากอะตอนเนี้ย แล้วเราอยู่ในสวนพอดีไง เดี๋ยวเราบอกให้เห็นสวนหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเห็นสวนมากเนี่ยหน้าผมมันจะดำไง คือสวนมันสว่างนิดนึง แต่บอกเลยนะตอนนี้อากาศเย็นมากสบายมากเลย โอเคครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะมาคาเฟ่ After the Rain เนี่ย ก็ลองมากันได้นะครับ ที่พุทธมณฑลสาย 5 สาย 6 เนี่ยแหละประมาณเนี้ย ก็ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ